อันนี้ไก่สะเต๊ะนะคะ อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อืม สวัสดีค่ะ Hello everybody. I feel like uh, energy today. I feel like cooking. รู้สึกว่ามีแรงพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าไปนวดกับพี่เอ็มเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำไก่สะเต๊ะแล้วก็ทำพะแนงไก่นะ ซึ่งผักอย่างเดียวของเราที่มีก็คือหัวหอม We only got um onion for veggie, so
My
เราจะหั่นหัวหอมก่อนนะคะ เอาไว้ใส่เอ่อพะแนงนะคะ ก็ใส่ใส่ไปเท่าที่มีนั่นแหละเพื่อนๆ เยอะไปแล้วเปล่าเนี่ย
This one.
มีอะไรล่ะลูก
Mommy, you just got it.
ไหน
You got it.
โอ้ย หั่นก็เล็กไปใหญ่ไป แล้วเดี๋ยวจะหั่น
Oh, fire!
หั่นไก่นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวมาหั่นไก่กันนะคะ เราจะทำไก่ซาเต๊ะนะคะ มีอกไก่สามอันนะ เราจะทำพะแนงอันหนึ่ง อันครึ่ง <laughs> พะแนงกับสะเต๊ะอย่างละครึ่งนะคะ หั่นหั่นไปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปหั่นไก่ให้เสร็จก่อนนะคะ โอเค เราจะมาหมักไก่กันนะคะ สะเต๊ะนะคะ เขาจะมีสองซองข้างในนะคะ ซอง A กับซอง B นะคะ ซอง B เป็นน้ำจิ้มนะคะ ซอง A เป็นเอาไว้หมักนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิก็กะทิกระป๋องนะคะ ใส่ไปนิดนึง สามช้อน ก็โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆนะคะ โอเค เขาเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ แบบเจ้มจนไปเลย พูดอะไรอะลูก เดี๋ยวหมักไว้สักสิบห้าอ่า เดี๋ยวเรามาตั้งหม้อทำทำพะแนงกันนะคะ เดี๋ยวจะใส่พริกแกงกะทิร้อนแล้วเราใส่พริกแกงนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะ สามีกินด้วย
Mommy,
เผ็ดแบบอันอันนี้เผ็ดครับ
I just pet.
เผ็ดลูกพริกแกงลูก ใส่นิดนึง daddy ไม่กินเผ็ด too much <laughs> daddy gonna say โอ้เผ็ดมาก เดี๋ยวต้องกินเบียร์เผ็ดมาก เดี๋ยวต้องกินกับเบียร์เลย อืมเนี่ยเพื่อนๆ เขาเลยเขาเลยให้มันเข้ากันนะคะ อ่ะกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ อุ้ย ทำง่ายๆนะเพื่อนๆนะ สูตรใครสูตรมัน อ่าแล้วก็ผัดไก่นะคะ ไก่เราสุกแล้วนะคะเริ่มสุก ก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปนะคะ โอ้ อาลืมเอาไว้ราดหน้านิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ใส่ไปเลย แล้วก็ให้เขาเดือดนะคะเพื่อนๆ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะก็ใส่หัวหอม ใส่ <laughs> ผัก นี่คือผักของเรานะคะ อย่างเดียวที่มีก็คือหัวหอมนะคะ ระหว่างนี้นะคะระหว่างที่รอพะแนงนะคะก็ มาทำน้ำจิ้มออของไก่สะเต๊ะนะคะก็คือผงซองบีนะคะเพื่อนๆ ก็ เอาใส่ในกะทิที่เหลือนะคะ แล้วก็เอาไปเคี่ยวนะคะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันด้วยนะคะนิดนึงหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่ เดี๋ยวเอาไปเคี่ยวอันนี้ตั้งไฟนะคะเพื่อนๆ ก็ตอนแรกก็เป็นไฟ แรงนิดนึงได้นะคะเสร็จแล้วพอเขางวดลงแล้วก็เป็นไฟกลางนะคะเดี๋ยวจะคนไปเรื่อยๆนะคะ เดือดแล้วนะคะเราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ
What this? What is it?
แล้วก็รสดีนะคะ แต่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาทีหลังนะคะเราจะชิมก่อน อันนี้มีใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆใส่ต้องใส่เป็นจะได้หอมๆดมไหม
Mommy, can you put this in there?
ใบมะกรูดลูก อืมหอมอยู่นะ ได้แล้วนะคะน้ำจิ้มสเต๊ะโอ้ควันควันควัน ปิดไฟลุกพะแนงเราก็ได้แล้วนะคะ แล้วเราจะใส่กุ้งไปด้วยนะ <laughs> เราอยากกินกุ้งด้วย นะคะกุ้งสุกแล้วนะ ใส่ไปเลย เป็นน้ำแข็ง สำหรับไก่นะคะเราจะใส่ air fryer นะคะ อ่าที่หนีบเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้ว <laughs> นี่นะคะ ใส่ไปเลยเพื่อนๆ ก็ไปคนๆเอาง่ายๆนะเพื่อนๆนะ ถ้ามีเวลาก็จะเสียบไม้ให้มันสวยๆอยู่แต่ว่า อันนี้เอาแบบว่า ความรวดเร็วนะ ก็ยายๆออกนะคะยายข้าวผัดนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึง ติดๆ ข้าวลงไป ในข้าวเราใส่รสดีกับน้ำตาลไปนะคะ ซีอิ๊วขาว อ่า ใส่ไข่ อืม ไข่ใหญ่มาก โคเล่โคเล่เลยเพื่อนๆ อืม อร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ ไก่สะเต๊ะของเรานะคะ สวยมาก โอเค แล้วเราก็มีสับปะรดนะเพื่อนๆ เราตัดครึ่งไปแล้วนะ เราจะมาคว้านข้างในของเอาจะจะใส่ข้าวผัดให้สามีนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ จะเสิร์ฟข้าวผัดในนี้นะคะ Yes, food is ready for husband and me. So <laughs> egg fried rice in pineapple and พะแนง พะแนงไก่นะคะกับกุ้งนะคะ and then chicken satay with the dip. อืม อร่อยทุกอย่างเลย It's lovely. I'll wait for my husband to try. อันนี้ไก่สะเต๊ะนะคะ อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อืม แล้วก็มีพะแนงนะคะ
พนังไก่เผ็ดนิดหน่อย
Yeah, a little bit.
อืม
แล้วก็ข้าวผัด
อร่อยมาก Mm. What's this?
ข้าวผัดค่ะ I was uh, thinking about we went to Phuket last time and then you have rice in pineapple because this year we cannot afford the ticket. <sighs>
That's very nice.
อืม
อร่อย Thank you very much.
โอเค then เจ๊บายบายกันเลย
Bye bye.